นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะหนุ่มใหญ่หายออกจากบ้านสองวันญาติตามหาพบกลายเป็นศพลอยในสระน้ำค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สิบเอ็ด บ้านอาลัย ตำบลจะกง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษหลังได้รับรายงานว่ามีชายวัย ห้าสิบหก ปี หายออกจากบ้านติดต่อกันสองวันไม่พบร่องรอยโดยทางภรรยาและญาติญาติรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ได้รวมตัวกันค้นหาตามทุ่งนาและป่าละเมาะแถวบ้านแต่ก็ไม่พบร่องรอยหรือวี่แววแต่อย่างใด นางสมคิดหอมจันทร์อายุ ห้าสิบหก ปีกล่าวค่ะว่าบุคคลที่สูญหายดังกล่าวคือนายเสมียนหอมจันทร์อายุ ห้าสิบหก ปีซึ่งเป็นสามีของตนเองโดยปกติสามีตนจะชอบดื่มเหล้าและจะเดินออกไปซื้อเหล้ากินเหล้าอยู่เป็นประจำและจะหายออกจากบ้านบ่อยครั้งแต่ก็หายไปไม่กี่ชั่วโมงก็กลับมา มารอบนี้สามีของตนมีพฤติกรรมแปลกๆโดยเมื่อช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกาของวันที่ สิบหก กรกฎาคมก่อนออกจากบ้านนายเสมียนได้มีการยกมือไหว้ลาแล้วก็หายเงียบไปเลยสองวันโดยไม่มีใครพบตัวตนจึงเกรงว่านายเสมียนสามีตนจะได้รับอันตรายจึงได้วานชาวบ้านให้ช่วยกันออกค้นหาตลอดทั้งวันแต่ก็ยังไม่พบตนรู้สึกใจคอไม่ดีไม่รู้ว่าสามีตนเป็นตายร้ายดีอย่างไรแต่ก็ได้แต่ภาวนาให้ปลอดภัยและจะยังค้นหาต่อไปจนกว่าจะพบตัวซึ่งขณะนี้ได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจะกงเพื่อให้ช่วยติดตามค้นหาบุคคลสูญหายรายนี้เอาไว้แล้ว ความคืบหน้าล่าสุดค่ะเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกวัชระคำลือชัยรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจะกงได้รับแจ้งมีคนพบศพลอยในสระน้ำทุ่งนานอกหมู่บ้านบ้านอาลัยตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์จึงรีบเดินทางไปตรวจที่เกิดเหตุร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลขุขันธ์และหน่วยกู้ภัยพบผู้เสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อคือนายเสมียนหอมจันทร์อายุ ห้าสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สิบเอ็ด บ้านอาลัยตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์สภาพศพไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สอง วันญาติให้การกับตำรวจว่าผู้เสียชีวิตดื่มเหล้าประจำได้หายจากบ้านไปตั้งแต่เช้าของวันที่ สิบหก กรกฎาคมตามหาไม่พบวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจึงไปแจ้งความคนหายจนกระทั่งวันนี้จึงพบเป็นศพลอยอยู่ในน้ำจึงแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานค่ะว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเมาเหล้าเดินมาใกล้สระน้ำแล้วพลาดลื่นล้มตกลงในสระน้ำจมน้ำเสียชีวิตหลังตรวจสภาพศพและบริเวณที่พบศพแล้วไม่มีญาติติดใจในการเสียชีวิตจึงได้มอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อให้บริการและเข้าถึงหลักวิชาการเกษตรอย่างครบวงจรพื้นที่อำเภอขุขันธ์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาค่ะที่ศาลาศูนย์เรียนรู้บ้านแสนสุขหมู่ที่ สิบสอง ตำบลปลือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกียรติกุลผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนำบริการภาครัฐให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการด้านหลักวิชาการแก่เกษตรกรแบบครบโดยความร่วมมือของส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดคลินิกให้เกษตรกรและผู้สนใจได้รับบริการอย่างครบครันเป็นต้นว่าคลินิกพืชคลินิกดินคลินิกสัตว์คลินิกประมงคลินิกสหกรณ์คลินิกบัญชีคลินิกชลประทานคลินิกกฎหมายคลินิกเกษตรและสหกรณ์คลินิกข้าวคลินิกหม่อนไหมคลินิกยางพาราและบริการด้านการอารักขาพืชโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนเกษตรกรผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนเข้ารับบริการเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังได้มีการมอบปัจจัยการผลิตตลอดจนพันธุ์พืชพันธุ์ปลาแก่เกษตรกรด้วย ทั้งนี้เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จังหวัดศรีสะเกษได้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการโดยภายในงานได้มีกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคลนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการให้บริการคลินิกเกษตรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ตลอดจนการจัดแสดงและจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer ของจังหวัดศรีสะเกษโดยมีเกษตรกรและผู้สนใจมาร่วมงานและเข้ารับบริการคลินิกเกษตรเป็นจำนวนมากค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะที่บริเวณภายในหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดและพลโทชกาประสงค์ราชองครักษ์ประจำพระองค์ได้ร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจะเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นการส่วนพระองค์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองท้องที่ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม และตรวจติดตามเตรียมความพร้อม ซึ่งได้มีการร่วมตรวจติดตามความพร้อมพื้นที่สนามฮอชั่วคราว กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสองสี่ อำเภอกันทรลักษ์ และสนามฮอชั่วคราวสนามหน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ บริเวณภายในและรอบบริเวณหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม และศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ การเสด็จพระราชดำเนินติดตามศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อติดตามความก้าวหน้าการช่วยเหลือเกษตรกรให้คนสามารถอยู่กับป่าได้โดยไม่ทำลายป่า ผ่านโครงการต่างๆที่เน้นเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริเพื่อความอยู่ดีกินดีของราษฎรทั้งการปรับปรุงคุณภาพดินการทำประมงการปศุสัตว์การปลูกพืชที่หลากหลายตลอดจนโครงการส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพภูสิงห์เพื่อให้ผู้สนใจสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปต่อยอดทำกินให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคีทำความดีถวายในหลวงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่สำนักสงฆ์บ้านชบาหมู่ที่แปดตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนางสาววริศราโสภาคพัฒนาการจังหวัดเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามือสามัคคีทำความดีถวายในหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางรุ่งนภานิยุตรานนท์ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนดร.วุฒิเดชทองพูนประธานเครือข่ายโคกหนองนาโมเดลจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทร์กำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาพัฒนาชุมชนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนและกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเอามือสามัคคีเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดศรีสะเกษโดยเครือข่ายโคกหนองนาและวิทยากรครูพาธรรมจังหวัดได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนด้วยการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนเพื่อให้เป็นสถานที่บ่มเพาะภาวะผู้นำทักษะชีวิตทักษะอาชีพการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนและการบริหารชุมชนเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นศูนย์ประสานงานภาคีเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาชุมชนระหว่างภาครัฐภาคประชาชนและภาคีการพัฒนาในพื้นที่ทั้งเจ็ดภาคส่วนโดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลางด้วยการส่งเสริมผู้นำชุมชนกลุ่มองค์กรเครือข่ายการพัฒนาชุมชนที่เป็นทุนทางสังคมใช้พลังภูมิปัญญาให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์งานพัฒนาชุมชนส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาทักษะชีวิตทักษะอาชีพรวมถึงการพัฒนาภาวะผู้นำสร้างเสริมอุดมการณ์ทำงานเพื่อสาธารณะในรูปแบบผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อชุมชนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการพัฒนาและเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองดีของชาติ มีความสามัคคีปลองดอง ภูมิใจเชิดชูความเป็นชาติไทย ปฏิบัติตามหลักศาสนาที่คนนับถือ และแสดงความภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อเสริมสร้างพลังเครือข่ายให้เกิดความเข้มแข็ง และเกิดการเรียนรู้การดำเนินงานร่วมกัน พร้อมทั้งเตรียมพื้นที่สำหรับการติดตามผลการขับเคลื่อนนโยบายภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย จากนั้นประธานในพิธีพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณสำนักสงฆ์บ้านชบา พร้อมร่วมกันปลูกไม้ผลพืชผักได้แก่มะละกอ มะนาว ชะอม มะกรูด กล้วย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายโคกหนองนาระดับอำเภอ ยี่สิบสอง อำเภอ ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก